กราบสบายดีเนาะพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ทางน้องธงก็สิรดผักรดหญ้าคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ ทางอ่าพ่อเฒ่าเพิ่นมา มาหาเนาะตอนนี้ก็ ทางพ่อบ้านเพิ่นเนาะสบายดีพ่อบ้าน สบายดีเด้อทางพ่อเฒ่าเนาะมื้อนี้เรามาเล่นบุญเนาะเดี๋ยวอีกประมาณ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิได้เมือแล้วเนาะ
บุญมาจอบลานเขาเลย จอบเขา
ตอนนี้ก็รดผักก่อนเนาะพ่อพี่น้องโดย มันสิบ่ล่มติ ลม มันมีลม
รู้แล้วให้เขาจับให้ก็ได้ เดี๋ยวมันมันไปบริเวณ
อ่ะโอเคเนาะให้พ่อเฒ่าจับให้บัดนี้ จับจึ้งไว้ก็ได้ จึ้งไว้อยู่นี่ก็ได้ ขุดขุมตัวนี้ ได้อยู่ โอเค อ่ะโอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ ทางน้องธงก็รดตัวนี้ก่อนเนาะตอนนี้ก็ทางน้องธงก็เป่งน้ำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะพ่อพี่น้องยังสิเฮ็ดห้างเฮ็ดอิหยังใส่อยู่เนาะพ่อพี่น้อง ปล่อยให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดย โอ้ตอนนี้ก็ พ่อเฒ่าเพิ่นมาเยี่ยมมายามทางน้องธงแล้วก็สิมา เล่นบุญพระธาตุแหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยโอ้ตอนนี้ก็ทางอ่า บุญพระธาตุเพิ่นก็ประกาศจนๆอยู่เนาะ เริ่มใหญ่เบิดแล้วเนาะพ่อพี่น้อง เบิ่งทางมะเขือกันเนาะ เริ่มออกแล้วเนาะพ่อพี่น้องโดย ทางกงมะเขือก็เริ่มออกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โดยเนาะทางน้องธงก็ยังอ่าบ่ทันละหดเนาะตัวนี้เนาะ โอ้ โอเคเดี๋ยวให้ทางพ่อเฒ่าเพิ่นอ่าจับกล้องให้ก่อนเนาะพ่อพี่น้องโดย เอามาจับให้อีกแหน่จักหน่อย ยังนานตัวนั้นบัดนี้ ถ้า ฮะฮะ
ดอกไม้เด้ ดอกไม้
หดดอกไม้พร้อมก็ได้ โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ ทางน้องธงก็โฮสเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่าทางดอกหมอดอกไม้จังก็โฮสเบิดเลยเนาะ ทางอ่า ผักบุ้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เริ่มใหญ่แล้วตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ก็บ่ได้อ่าเอา บ่ได้เอาเฟืองออกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาเฟืองใส่เลย เอาเฟืองใส่ปะไว้เลยเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มโตแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย โอ้ทางนั้นก็เริ่มโตแล้วเนาะ เริ่มโต เริ่มใหญ่แล้ว เริ่มสิได้กินแล้วเนาะ ปลูกรอบแรกนี่บ่รู้ว่าสิงามหรือบ่งามเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เริ่มโตแล้วเนาะ บางบางอันก็เพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย ทางน้องธงก็ซื้อหมากไม้มาแต่บ้านธาตุก็ว่าสิลองปลูกในมันเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หมากไม้แบบเพิ่นใช้ยาบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ เคยเห็นอ่าทางเพิ่นปลูกหมากอันหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง หมากอิหยังก็บ่รู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวทางน้องธงก็ยังสิปลูกอยู่เนาะ ยังบ่ได้เอามาปลูกเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โอ้ทางอ่าผักอิหยัง ผักอิหยังเนาะอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องธงก็บ่ได้รู้เนาะผักอันนี้เนาะ แต่ว่าหว่านสองเทื่อแล้วเนาะเพิ่นก็เริ่มเกิดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย เริ่มเกิดแล้วตัวนี้ก็เนาะ โอ้นี่ตัวนี้ก็เนาะพ่อแม่พี่น้อง เขียวๆแถวนี้ก็เพิ่นเริ่มเกิดแล้วเนาะ โอ้ อันนี้คือหญ้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง หญ้าก็เกิดนำพร้อมนี่หญ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้โอ้ทางนี้ก็หญ้าหญ้านี่เกิดปนกันเลยโอ้อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องธงก็คือสิเฮ็ดคลิปสั้นแหน่จักหน่อยเนาะรอบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ใกล้สิมืดใกล้สิค่ำแล้ว ทางพ่อเฒ่าน้องธงก็สิไปอาบน้ำก็สิพาเพิ่นไปเลาะบ้านธาตุเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอบคุญขอบคุณเนาะทางในชีวิตสุขทุกคนเนาะที่เบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาทางน้องธงก็ขอลาไปก่อนเนาะมื้อนี้ก็ทางน้องธงก็นุ่งโสงขาสั้นมานุ่งโสงขาสั้นเนาะอยู่ในเรือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย โอเคเนาะทางน้องธงก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะขอบคุญขอบคุณเนาะทางแม่ที่ที่เบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาทางน้องธงก็ขอลาไปก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนสบายดี